มะตูมซึ้งใจอั้มพัชราภายื่นมือช่วยสิ่งนี้ทันทีหลังทราบข่าวสูญเสียยาย นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับดีเจมะตูมเตชิน ที่ล่าสุดได้สูญเสียคุณยายสุดที่รักไปอย่างกระทันหัน โดยมะตูมได้แจ้งข่าวเศร้าผ่านไอจีว่า ถึงจะกระทันหันแต่ยายไม่ต้องห่วงอะไรทางนี้แล้วนะ ตูมจัดการได้สบายมาก เดี๋ยวเสร็จงานตูมพากลับบ้านสวนเรากันนะ แม่ใหญ่มะตูมรักแม่ใหญ่นะวันที่ สิบสอง สิงหาคม หกห้า โดยตอนนี้ดีเจมะตูมได้ตั้งศพของคุณยายที่วัดบัวขวัญ จังหวัดนนทบุรี และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ล่าสุดมะตูมได้เผยภาพพร้อมข้อความสุดซึ้งใจกับความมีน้ำใจเล็กๆของซุปตาสาวอั้มพัชรา ผู้ที่คอยอยู่ข้างๆมาตลอดโดยระบุว่า มะตูมขอกราบขอบพระคุณพี่อ้ำพี่ชายพี่ป๊อปและพ้องเพื่อนจริงๆจากใจเลยครับ โดยเฉพาะพี่อ้ำที่ทราบข่าวแล้วมอบเครื่องสำอางสวยๆมาให้ตูมได้แต่งหน้ายายครั้งสุดท้าย ลิปสีแดงยายชอบมากๆพี่แถมพี่ยังเตรียมชุดผ้าไตรสังฆทานให้ด้วย พี่อ้ำขอบคุณจริงๆนะพี่ ขอบคุณแทนยายและครอบครัวของเราด้วยนะครับ ถ้ายายรู้ต้องดีใจมากๆเลยครับ อั้มพัชรา ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจและอาลัยต่อการจากไปของคุณยายอนงมากมาย